บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนะคะ ฝากเชิญชวนเยาวชนในพื้นที่ภาคใต้ เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ Sprite Music Contest 2025 ค่ะ บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนะคะ เดินหน้าสนับสนุนพลังสร้างสรรค์ของเยาวชนค่ะ เตรียมจัดการประกวด วงดนตรีระดับมัธยมศึกษาแห่งตำนาน Sprite Music Contest 2025 ครั้งที่ 19 ค่ะ โดยเปิดเวทีให้เยาวชนอายุตั้งแต่ 13 ถึง 19 ปี มาร่วมกันชิงทุนการศึกษารวมกว่า 260,000 บาท พร้อมโอกาสในการก้าวสู่เส้นทางศิลปินมืออาชีพ โดยการประกวดในครั้งนี้นะคะจะเฟ้นหา 15 วงดนตรีเยาวชน จากรอบออดิชั่นเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในวันที่ 6 กันยายนนี้ ณ เซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะ โดยรางวัลชนะเลิศจะได้ทุนการศึกษามูลค่า 100,000 บาท นอกจากนี้นะคะวงที่คว้าแชมป์ Sprite Music Contest 2025 จะได้รับทุนการศึกษาและก็ทริป ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์พัฒนาทักษะที่คณะดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรอีกด้วย ทั้งนี้นะคะผู้เข้าการแข่งขันนะคะจะต้องมีคุณวุฒิที่สำคัญก็คืออายุตั้งแต่ 13 ถึง 19 ปีค่ะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 18 กรกฎาคมนะคะ โดยจะมีรอบออดิชั่น ส่งคลิปการแสดงแบบเต็มวงนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของ www.spritemusiccontest.com และจะมีการประกาศผล 15 วงสุดท้ายในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ ส่วนรอบชิงชนะเลิศนะคะ 15 วงสุดท้ายก็คือ จะมีขึ้นในวันที่ 6 กันยายนนี้ค่ะ ที่ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะ